สำหรับการทดสอบขาจับกล้องซึ่งเป็นอันใหญ่นะครับ ก็กลุ่มกระสุนก็ประมาณนี้เลย ซึ่งผมดูแล้วนะครับว่ากลุ่มกระสุนระหว่างขาจับกล้องอันเล็กอันเดิมที่ผมใช้เนี่ยกับอันใหญ่เนี่ย ดูแล้วกลุ่มกระสุนแทบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะผมไม่คุ้นชินกับการยิงศูนย์กล้องก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพนะครับ ไว้ข้างบน ภาพด้านบนนะครับก็คือ เป็นการยิงด้วยขาจับกล้องอันเล็กเนาะ ส่วนอันล่างเนี่ยก็คือปืนที่เปลี่ยนขาจับกล้องอันใหญ่แล้ว ก็ ถ้าเทียบกันดูแล้วนะครับ บอกตามตรงว่า มันไม่ต่างกันเลยนะครับ <laughs> เอาอย่างนี้เลยดีกว่า ไม่ค่อยต่างกัน ก็สำหรับ คลิปนะครับผมได้ทำการถ่ายไว้หลายหลายคลิปมากนะครับ ซึ่งเป็นคลิปสั้นสำหรับปืนยาวเนาะ ก็จะทยอยลงคลิปให้ท่านได้รับชมนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ